3, 2, 1.
สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับรถ Ford Ranger นะครับที่เข้ามาแก้กลิ่นเหม็นอับชื้นที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับวันนี้ได้ต้อนรับพี่ปูนะครับได้เอา Ford Ranger นะครับเข้ามาแก้กลิ่นเหม็นอับชื้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูหัวหน้าช่างโอมช่างเฟรมนะครับทำการแดมแผ่นแดม Data System กันเลยนะครับ
นี่นะครับ หลังจากที่รื้อคอนโซลไปแล้วนะครับนี่นะครับแผ่น PVC ที่แตกนะครับนี่นะฮะช่างโอมลองกดตรงนั้นครับนี่นะ นี่ฮะแตกหลุดเรื่อยเลยนะครับนี่นะฮะ เดี๋ยวเราจะรื้อ ตู้ออกแล้วก็ปิดรูตรงนี้นะครับดึงปลั๊กออกนะครับเดี๋ยวเราจะดึงปลั๊กออกด้วยนะครับนี่นะฮะ เพื่อที่จะมาให้ ลมปิดเข้าปิดออกนะครับเราจะแดมแผ่นแดมจนถึงที่พักเท้านี่เลยนะครับเดี๋ยวเรากลับมาดูตอนที่แดมกันนะครับ นี่นะครับได้แดมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับแดมลงมาถึงที่พักเท้าตรงนี้นะครับนี่นะฮะเมื่อรถไปขูดกับถนนที่เป็นทางขรุขระนะครับก็จะเงียบขึ้นนะครับตรงนี้ก็พ่นสีที่เป็นสนิมให้นะครับนี่นะฮะแล้วก็ปิดรู ด้านในให้อีกรอบหนึ่งนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวก็จะเป็นการขึ้นตู้แล้วพรุ่งนี้ก็แวะเติมยาแอร์ก็เป็นอันว่าจบนะครับ
แล้ว Ford Ranger ที่เข้ามาแก้กลิ่นเหม็นอับชื้นก็เสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อเราทำการแก้กลิ่นเสร็จนะครับเราจะข้ามไปที่ร้าน A Plus Car Care นะครับเพื่อทำการล้างรถลงครีมฟื้นฟูแล้วก็มาจอดตรงนี้นะครับเพื่อจะมาอบโอโซนฆ่าเชื้อโควิดฆ่าเชื้อแบคทีเรียแบบนี้นะครับ นี่นะฮะเราจะอบฆ่าเชื้อโควิดฆ่าเชื้อแบคทีเรียแบบนี้นะครับ ใช้เวลาอบประมาณ 10 รอบนะครับนี่นะฮะเพื่อฆ่าเชื้อโควิดฆ่าเชื้อแบคทีเรียฆ่าเชื้อ PM 2.5 ในรถเพื่อให้กับท่านลูกค้านะครับแล้วก็ เป็นอันว่าจบรถคันนี้ก็จะไม่มีคำว่า กลิ่นเหม็นอีกเลยเพราะว่าเราได้เอาแผ่น PVC ที่แตกเหม็นอับชื้นออกเป็นที่เรียบร้อยนะครับอย่าลืมนะครับท่านลูกค้าท่านไหนที่มีรถ Ford Ranger Ford Everest Ford Fiesta BMW 116i BMW 320d นะครับก็ที่มีกลิ่นเหม็นอับชื้นก็สามารถทักทายเข้ามาได้ที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราอย่าลืมนะครับเมื่อชมคลิปเสร็จฝากกดใจเม้นแชร์นะครับบันทึกเป็นรายการโปรดเพื่อย้อนกลับมาดูใหม่วันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ